สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยติดแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานประหยัดน้ำมันมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี โรงงานเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี โรงงานเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องดูออลแล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถนะคะ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ ติดแก๊สอีกอย่างหนึ่งติดแก๊สจากโรงงานและประหยัดน้ำมันมากๆเลย ต้องเป็นคันนี้นะคะ น่าใช้ค่ะ ขับดีคุ้มค่า น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ จัดได้เต็มอีกต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ เครื่องดีมากๆเลยนะคะ เครื่องเงียบมากๆเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ ไม่มีจมน้ำนะ รับประกันให้เลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ โทรปรึกษาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ พันหก เบนซินค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยสภาพดี ติดแก๊สพร้อม ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ